สวัสดีครับ พบกับผมซันนกกรง Channel นะครับผม พบกับช่วงปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะครับ ผมมาอัปเดตความคืบหน้านะครับ ผมให้เพื่อนๆชาวนกกรงหัวจุก ได้ทราบกันทั่วหน้านะครับ ผมว่ามีอะไรอัปเดตกันมาบ้างหรือว่าต้องระมัดระวังอะไรยังไงนะครับ ผมในตอนนี้นะ ใกล้เข้ามาในการตัดสินแล้วนะครับผม อ่าสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องพึงระวังในช่วงนี้ก็คือ ดักนกป่า อ่าไม่ว่าจะจับทางพาเนียดหรือว่าทางอวน ก็ หลีกเลี่ยง อย่าก่อนนะครับผมหรือมี มิตรสหายใกล้ชิดช่วงนี้นะครับผมก็อย่าเพิ่งเข้าไป ดักนก ในป่ากันก่อนนะครับผมอ่า ความคืบหน้ามาแจ้งสักนิดนะครับผมตอนนี้ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับผม อ่าโอกาสในการปลดล็อก เพิ่มขึ้นนะครับผม อ่า เนื่องด้วยอะไร เนื่องด้วยตอนนี้นะครับผมอ่านักวิชาการก็ได้มองเห็นถึงว่าอ่า คนเลี้ยงนกกรงหัวจุกเยอะไม่สามารถสูญพันธุ์ก็มองเห็นข้อนี้นะครับผมเลย เปิดโอกาสในการปลดล็อกนกกรงมีโอกาสมากขึ้นจากตอนแรกมันเกือบบอดสนิทเกือบดับไปแล้วนะมันทำให้มีแสงสว่างอ่าคนเราก็สามารถลุ้นกันได้นะครับผม อืม โอกาสมันก็เป็นห้าสิบ ห้าสิบนะครับผมไม่ใช่อ่าเก้าสิบ สิบ แต่ถ้าตอนในช่วงที่ว่าอ่ามีข่าวไม่ดีออกเยอะๆแบบนั้นนะครับผมเกือบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อสิบนะครับผมที่จะไม่ปลด อ่าแต่เมื่อเขาวิเคราะห์หลายๆอย่างหลายๆทางจริงๆแล้วนะครับผมเรื่องนี้มันอยู่ที่ห้าสิบ ห้าสิบนะครับผมวัดกันที่อ่า วันที่ต่อสู้กันนะครับผมว่าใคร เหตุผลของใครมันจะมีน้ำหนักกว่าชัดเจนกว่าแล้ว ผู้คนปริมาณ อ่าในการเลี้ยงในการอนุรักษ์ที่จะทำไม่ให้ นกกรงหัวจุก อ่าสูญหายไปจากประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับผมเราจะต้องต่อสู้ด้วยวิธีการกระบวนการเช่นใดหลายฝ่ายเขาก็สู้มานะเพื่อนๆก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมอ่ะรณรงค์ได้รณรงค์เลย ช่วยๆกันนะครับผม อยากจะบอกนะครับผมโอกาสไม่ได้เหมือนที่ทุกคนบอกว่า มืดมิดไม่ได้ปลดล็อกแน่มันไม่ใช่นะครับผม อ่ามันก็ต้องวัดดวงห้าสิบ ห้าสิบนะครับผมอยู่ที่วันตัดสิน เพราะเขายังไม่ตัดสินทีโอกาสเราไม่ได้มืดมัวไปขนาดนั้นนะครับผมอ่าเราก็ต้องช่วยกันเพื่อนๆจะต้องช่วยเป็นการเป็นกำลังใจให้นะครับผมเพราะว่าในการที่เพื่อนๆไปบอกปลดล็อกไม่ได้ปลดล็อกไม่ได้กันเยอะๆเยอะๆเยอะๆมันก็เป็นผลเสียมีน้ำหนักในการไม่ได้ปลดล็อก แล้วก็ยากนะทีนี้นะเพื่อนๆลองคิดคำนึงดูที่เพื่อนๆเขาหิ้วนกไปแข่งหิ้วนกออกจากบ้าน เสี่ยงต่อตำรวจจราจรจับได้ทุกเมื่อ อ่า ทีนี้ลำบากเลย นายจับมันมันถูกหลายตังเลยทีนี้มันก็ ไม่สบายตัวเลยนะเออเราก็ลองคิดคำนึงถึงจุดนี้นะครับผม อ่าไอผมก็เข้าใจเลยนะครับผมนักวิชาการเขาก็ต้อง ยึดมั่นในหลักการของเขาเหมือนกันนะครับผมนกเขาบอกแล้วว่าของเขานะ เอามา อ่าชาวบ้านเอามา ขังไว้ในกรงอืมเขาบอกว่าหนักกว่าที่ เอาไปจับกิน อ่าแต่จับกินก็ผิดนะเพราะมันอยู่ในสัตว์พรบคุ้มครองไม่ว่ากินจับมาหรืออะไร ผิดกฎหมายทั้งหมดนะครับผมอ่า อาจจะโดนปรับนะและทั้งจำหรือทั้งปรับนะครับผมไม่เบานะครับผมบอกเลยว่าข้อหานกกรงหัวจุกไม่เบานะก็ต้องติดตามเรื่องนี้กันอย่างเข้มงวดนะครับผมโอกาสวันนี้ก็มาบอกแล้วนะว่ามัน ห้าสิบห้าสิบนะครับผมมันไม่ใช่มาแบบเก้าสิบห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ในแบบนี้มันมันไม่ใช่นะครับผมตอนนี้ ฝั่งปลดล็อกนกกรงหัวจุกเขาก็ช่วยกันเยอะนะครับผมสส คนใหญ่ไม่ใช่น้อยนะครับผมบอกเลยตอนนี้ที่เขาช่วยเหลือกันเพื่อนๆลองคิดดูนะครับผม <coughs> สสนี่คือระดับจังหวัดเลยนะครับเอ้ยระดับประเทศเลยนะครับผม เขาลงมาช่วยขนาดนี้แสดงว่า อ่าเขาเห็นถึงจุดนี้นะครับผมมันคือวัฒนธรรม อ่ามันคือเกมกีฬานะครับผมไม่ใช่แค่ว่า หิ้วนกไปแล้วอะไรแบบนี้นะมันคือวัฒนธรรมมันคือจิตวิญญาณนะครับผมยิ่ง คนเลี้ยงทั่วประเทศไทยตอนนี้ เต็มทุกที่นะครับผมผมบอกเลยว่า เยอะมากนะครับผมอ่าแล้วก็มันเป็นการกีฬามันเป็นการแข่งขัน มิตรภาพไม่ต้องแข่งก็หิ้วไปร้านน้ำชาเขาก็มีความสุข ก็ประมาณนี้แล้วนะครับผมอ่าผมก็เลยมาทำคลิปปลดล็อกนกกรงวันนี้นะครับผมว่า อ่าอย่างน้อยเราก็มีหวังนะครับผมเรามีความหวังความหวังของเราก็คือไม่ใช่ศูนย์นะครับผมอ่าก็ฟังไว้ได้เลยนะความหวังของเราไม่ได้ศูนย์ เราก็มีโอกาสไม่ผิดนะครับผมที่เราจะหวังนู่นหวังนี่แล้วก็หลายคนนะผมก็ดีใจนะครับผมในในช่วงปลดล็อกนกกรงหัวจุกนี้หลายคนก็ทักมาอยากส่งชื่อที่ไหนที่ไหนอ่าต้องเดินทางไปไหนไปหาที่ไหนอ่านี่ก็มีสิบรายชื่อเขาต้องไปส่งตรงไหนตรงไหนก็ขอขอบคุณผู้คนอ่า ที่มานี้ด้วย เอฟ ซี ข้างหลังมีเยอะนะครับผมที่ทักมาผมว่า อ่าเนี่ยผมต้องไปส่งตรงไหนวันนี้ผมผมมีสิบคนนะตอนนี้ทีมงานผมเพื่อนผมราวหนึ่ง เพราะนั้นอ่าเขาไปต้องไปส่งตรงไหน เขาก็อยากให้ปลดล็อกนะครับผม เคยมีคนนึงบอกผมนะ ว่า คนข้างบ้านแจ้งจับ อ่าเขาก็ลำบากเลยนะเขาไม่มีเงินประกันนะเพราะว่ามันเยอะ มันหลายบาทนะครับผมมันต้องใช้ตังค์มันใช้ตังค์อะเพื่อนๆในยุคสมัยนี้ตังค์ไม่ได้หากันง่ายๆก็ คำนึงระวังถึงจุดนี้กันไว้ให้มากนะครับผมและว่าการปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะครับผมมันสำคัญต่อ พี่น้องชาวสมาคมนกกรงหัวจุกนะครับผมไม่สำคัญได้ยังไงอ่ะ การขอเพื่อนๆลองคิดดู อ่าต้องขอในพื้นที่ที่อ่ากรมอุทยานอยู่ตรงไหนตรงไหนเนี่ยบางจังหวัดมันไม่ใช่มีนี่ แล้วมันขอยากเลยทีนี้พอขอยากเลยเพื่อนๆคิดเลยจะมีสักกี่คนที่ไปได้ อ่าทุนต้องมีน้ำมันต้องมี รถต้องยังอ่าทีนี้ชาวบ้านก็ลำบากเลยถ้าทำให้ชาวบ้านถูกกฎหมายหมดทีนี้ต้องทำให้ยังไงอ่ะอำเภอขอได้กันหมดเลย จริงไหม ถ้าอำเภอขอได้กันหมดทีนี้มันจะไม่ยากแล้วก็จะถูกกฎหมายเพราะชาวบ้านจะไปขอกันทุกคน ก็ทำให้เป็นอ่าปีนี้ปีสุดท้ายประมาณนั้นนะครับผม ก็ต้องรอลุ้นนะครับผมเพราะว่าที่ทราบมานี่คือไม่นานเลยนะครับผม อ่าแต่ว่าก่อนจะตัดสินเขาจะประกาศวันแน่ชัดก่อนนะครับผมประกาศวันแน่ชัดแล้วก็ก็จะตัดสินนั้นแล้วก็มีอ่า พี่น้องสมาคมชาวนกกรงหัวจุกก็ขึ้นไปเยอะนะครับผมเขาก็ต้องขึ้นไปสู้นะครับผม นำทีมโดยสสนะครับผม อ่าก็ต้องมันมีฝั่งค้านแล้วก็ อ่าฝั่งที่จะอ่า คัดค้านกับฝั่งอ่าอีกฝั่งหนึ่งถูกไหม อืมก็ตัดสินกันก็อยู่ที่ศาลนะครับผมจะเห็น อ่าความ ความที่ว่าพูดง่ายๆคือเกิดผลกระทบน้อยที่สุดก็จะตัดสินได้ฝั่งนั้นเป็นฝั่งชนะนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนคลิปหน้าเดี๋ยวเป็นข้อมูลอะไรก็มารอฟังได้เลยสวัสดีครับ